สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการ support ตาทุกช่องทาง ตาก็บอกว่ามาส่งความรักความปรารถนาดีหรือว่า สิ่งที่ดีให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผ่านคลิปหรือว่าการนั่งสมาธิตาก็ส่งความรักความปรารถนาดีให้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณจากหัวใจจริงๆ ไม่มีทุกคนในวันนี้ ก็ไม่มีตาในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อนะคะ คุณจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาใช้ไพ่สำรับนี้กันนะคะ ส่วนเช็คพลังงาน ตาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ อืม เรามาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ทีมเวิร์ก อืม เหมือนคุณมีทีม คุณอาจจะทำงานร่วมกับจักรวาลก็ได้นะคะ คำว่าทีมเวิร์กอะค่ะ มันอาจจะหมายความว่า คุณ ทำในสิ่งเนี้ยร่วมกับจักรวาลก็ได้ หรือคุณมีทีมเวิร์กที่ดีกับคนที่แบบ อยู่บนโลกเนี่ย ที่มีพลังงานเดียวกัน มีเพื่อนที่ดี หรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าไม่ใช่หมายความว่าคุณน่ะสอดประสานความรู้สึกของตัวเอง ไปในทิศทางเดียวกันละ ก็คือเชื่อ เชื่อทั้งหัวและใจไปด้วยกันได้ นั่นเองนะคะ แรงต่อต้านน้อยลงมากๆเลย เผลอๆไม่มีด้วยเนี่ย อาลัยอาวรณ์ บางคนนะคะ อาจจะแบบเกิดเรื่องบางเรื่องกับคุณที่คุณยังรู้สึกว่ายังรู้สึกแย่กับตัวเองอยู่ บางเรื่องที่มันพังทลายไปแล้ว หรือว่ามันยังมีบางความรู้สึกที่ ยังกัดกินหัวใจคุณอยู่ แต่คุณพยายามเห็นไหม คุณพยายามเติมเต็ม นะคะ ตัวของคุณเองให้ มองในมุมที่ดีมากขึ้นได้ ไม่ได้ไปจมกับสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ แต่เลือกที่จะมองเป็นแล้วและเก่งมากๆด้วยนะคะ เนี่ย พร้อม พร้อมรับสิ่งที่ดีกว่า พร้อมรับโอกาสที่ดีกว่า พร้อมรับเรื่องที่คิดว่าจะสมหวังนั่นเอง หยุดนิ่ง อืม มาดูสิ ทรงพลัง ความสุข โอ้โห พลังงานของคุณ หยุดพัก ใต้สำรับคือวิทยาการ อืม ตารู้สึกว่านะคะ ถึงแม้ว่าคนแรนดอมเนี้ยอาจจะมีความหยุดนิ่ง ความหยุดนิ่งในที่เนี้ย ตารู้สึกว่าในความรู้สึกของตาค่ะ มันคือการปล่อยวาง หรือการเข้าไป ใช้สมาธิในการเข้าไป คอนเน็กกับตัวเองอะค่ะ เมื่อไหร่ ที่ คุณเกิดอะไรขึ้นจากโลกข้างนอก เช่น สุขภาพ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร หรือเป็นโรคอะไรที่หมอวินิจฉัยไม่ได้อะค่ะ อืม มันหมายความว่า ตัวตนของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณต้องการให้คุณนะคะเข้าไปคอนเน็กกับเขา แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณโฟกัสถูกจุดก็คือว่าการเข้าไปเชื่อมต่อกับตัวตนหรือว่าบางคนน่ะได้ยินเสียงตัวของคุณเองด้วยอะค่ะ คุณจะกลับมามีพลังงานที่ทรงพลังมากขึ้น บางคนมีความสุขมากขึ้น บางคนปล่อยวางได้เยอะมากขึ้นนะคะ จากพลังงานของคุณถึงแม้ว่า บางเรื่องอะ อาจจะทำให้ คุณ หยุดนิ่งในเรื่องของความรู้สึก หยุดนิ่งในเรื่องของการอาลัยอาวรณ์ไปบ้าง แต่คุณรู้สึกว่ามันจบไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วณเวลาเนี้ยคุณพยายามที่จะเติมเต็มตัวเองด้วยความสุขจากเรื่องที่เล็กน้อยได้นะคะ รวมถึงปล่อยวาง บางคนแบบไปรีชาร์จพลังงานกับธรรมชาติเยอะขึ้น เช่นไปนั่งสมาธิอยู่กับต้นไม้อะค่ะ อยู่ที่สวนสาธารณะ ตอนที่แดดอ่อนๆก็ได้ ตอนช่วงเช้าก็ได้นะคะ คุณอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบใหม่เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานค่อนข้างที่จะ หลายๆรอบใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่เท่าทันเหตุการณ์อยู่เสมอ เรียนรู้ เพื่อที่จะ เข้าใจโลกหรือตามโลกได้ทันอยู่แล้ว โดยที่แบบ ไม่ได้แบบต่อต้าน ก็เขาบอกมาเป็นแบบนี้ ก็อาจจะใช้สติในการคิดตามว่าเออมันจริงหรือไม่จริงแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคนที่ความคิดโตมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเรามาดูกันค่ะ คุณจะสมหวังเรื่องอะไร ในเร็วๆนี้คะ โอ้โห สิบถ้วย กำลังจะได้รับการเติมเต็ม fulfillment อิ่มเอมใจ ความสุข การพาครอบครัวไปเที่ยว การได้รับความสุขแบบเต็มอิ่ม The Hermit อืม บางคนค้นพบค้นเจอคำตอบ นะคะ เรื่องที่คุณน่ะ นิ่งกับตัวเองมาสักพักหนึ่งละ บางคนหาความรู้ รวมถึงได้ปลดล็อกบางอย่าง อาจจะเป็น ได้เจอคำตอบว่าชีวิตของคุณต้องการอะไร จริงๆแล้วจะไปในทิศทางไหน แบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนเจอคู่ คนที่ถูกชะตากัน บางคน นะคะ มีการต่อยอดความสัมพันธ์ หรือว่ามีการบอกว่าเออมาลองคบกันดูไหม มาลองแบบคุยกันดูไหม อะไรอย่างนี้ก็ได้สำหรับเรื่องคู่นะคะ บางคนเป็นโสดมานานละ แล้วจริงๆใจจริงอ่ะ ก็ปรารถนาเรื่องคู่ แต่การปรารถนาครั้งนี้ค่ะ คุณน่ะเชื่อมั่นว่าตัวของคุณเองมี คุณอาจจะดึงดูดเรื่องคู่อยู่ก็ได้ แล้วกลายเป็นว่ากำลังจะสมหวังเรื่องคู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ไพ่พิเศษจ้า คนพิเศษอย่างเรา คนพิเศษเยี่ยงคุณ เป็นคนฉลาดหลักแหลม มีความสดใส จะได้รับสิ่งที่ดีๆมากมาย ที่ทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ สุดยอดเลย องค์พ่อออกมา ไปผจญภัย ไปทำงานข้างนอก บางคนจะไปพิสูจน์บางอย่าง นะคะ แล้วก็เจอว่า อ๋อ ปัญหามันติดอยู่ตรงนี้ บางคนจะได้ย้ายที่ทำงาน ได้ย้ายที่เรียน รวมถึงกำลังจะสมหวังในตำแหน่งของคุณที่มีการโยกย้าย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ตาไพ่วิเศษมาไว้นี่นะ กำลังจะได้รับมอบอะไรสักอย่างหนึ่ง จงเปิดตาของท่านขึ้นเถิดอย่างนี้นะคะ นะคะ บางคนเมินเฉยกับสิ่งที่กำลังจะได้รับมอบแต่เลือกที่จะมองว่าคงไม่ได้แล้วมั้ง คงหมดหวังแล้วมั้ง สำหรับบางคนแต่ตารู้สึกว่าอีกส่วนหนึ่ง คุณรู้สึกอะ คุณมีเซนส์บางอย่างว่ากำลังจะได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เป็นความเชื่อของตนที่ดีๆ ที่กำลังแบบทะยานมาเนี่ย มือที่ออกมาจากเมฆอะทุกคน กำลังจะยื่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ตาก็จะบอกว่าไม่ต้องคาดหวังอีกเช่นเคย เพราะยิ่งคาดหวังเราก็จะยิ่งส่งความไม่เชื่อหรือว่าความไม่มีออกไปนั่นเองนะคะ เนี่ย ดีจังเลย เก้าถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างจะล้นเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ คุณจะสมปรารถนา เนี่ย ตามที่ไพ่อ่านตามที่ไพ่เลยนะคะ สมปรารถนา เพราะคุณมีความสุขไง เวลาที่คุณมีความสุขอะค่ะ ชีวิตของคุณก็จะก้าว หรือมีแต่เรื่องที่สุขๆเข้ามา เช่น บอกตัวเองทุกเช้าเลยว่า วันนี้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันทำงานง่ายมาก เลิกงานตรงเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ปัญหาได้ง่ายมาก ไม่มีปัญหาเลย แล้วมันกลายเป็นว่ามันก็จะเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าคุณทำมันได้ทุกวันนะคะ สามถ้วย มิตรภาพที่ดีๆ กำลังจะส่งผล บางคนไปงานเฉลิมฉลองนะคะ บางคนจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีอย่างที่น้องตาบอกก็คือว่า คุณน่ะมีเพื่อนที่ดีในโลกนี้ รวมถึงถ้าไม่ใช่อย่างที่ตาบอกคือว่า สิ่งที่มองไม่เห็นที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณน่ะ เขาจะผลักดันคุณให้เจอกับเรื่องที่ดีมากขึ้น เพราะคุณมีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้แล้วอะค่ะ มีเซนส์ มีญาณอย่างรู้นะคะ มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง อืม มีเสน่ห์ด้วย การเกิดใหม่การเปลี่ยนแปลง กำลังจะได้รับจุดสิ้นสุดบางอย่างอาจจะเป็นการดึงดูดก็ได้ บางคนนึกเรื่องอะไรอยู่แล้วตอนนี้อยู่ในคลื่นที่อยู่เป็นกลางอะค่ะ ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้ร้อน ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะ เรื่องเนี้ย คุณรับรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น ความสมหวังเนี้ย มันมีสัญญาณไปบอกคุณก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำไป ก่อนที่คุณจะเจอคลิปนี้ก็ได้ค่ะ แล้วบางเรื่องคุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลง กำลังจะเกิดใหม่ในบางเรื่อง บางเรื่องจะจบไป กำลังจะมีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่จากหน้ามือเป็นหลังมือ เพื่อนคุณดีจริงๆนะ ตาบอกเลย คุณอาจจะได้ไป เรียนรู้บางอย่าง เออ ที่คุณรู้สึกว่าแต่ก่อนฉันไม่เคยจะสนใจมันเลย แต่อยู่ๆก็อยากจะไปเรียน อาจจะมีเพื่อน นะคะ ชวนมาไปลงทุนบางอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าบางอย่างเราไม่มีความรู้มากพอค่ะ ก็อาจจะยังปฏิเสธเพื่อนไปก่อนว่า เออ ขอดูรายละเอียดลึกกว่านี้หน่อยก่อนได้ไหม ก่อนที่ฉันจะแบบเอาเงินไปลงทุนกับเธอ ฉันจะต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้เยอะหรือว่า ให้ได้ครบรอบทุกด้านมากที่สุดก่อนได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือการปฏิเสธถูกไหมคะ หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะคิดมาก่อนหน้านี้ว่าอยากจะเรียนบางอย่าง แต่คุณยังไม่มีเงินถูกไหม แล้วอยู่ๆอ่ะ คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณณเวลาเนี้ย ในทุกวันนะคะ พยายามนะคะ กลายเป็นว่ามีคนมาช่วย support คุณ ให้คุณได้ไปเรียนวิชาที่คุณอยากจะเรียน ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The World ครบบริบูรณ์ เช่น เส้น เส้นชัย สัมฤทธิ์ผล เปิดโลก เบิกเนตร เริ่มต้นโลกใหม่ของคุณ บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนจะไปต่างประเทศ รวมถึงได้รับเอกสารการอนุมัติด้วยเช่นกันจ้า เนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ แรงขับเคลื่อนของคุณนะคะ ที่คุณมีอยู่ตลอดเวลา มันกำลังจะนำพาให้คุณไปถึงฝั่งฝันนั่นเองนะคะ ว้าว การเงินดีมาก กำลังจะสร้างรากฐานของตัวเอง ในการที่อยู่ที่ไหนฉันก็หาเงินได้อะค่ะ ตัวของคุณไปประเทศไหนก็หาเงินได้ คุณมีความชำนาญ โดยเฉพาะอะค่ะ คุณมีความรับผิดชอบ ในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก่อนน่ะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนคนนี้เลยก็ได้ ก็คือแบบมีความมั่นใจ กล้าเสี่ยงกล้าลุย แต่ก่อนอะนะคะ แต่ณเวลาเนี้ย คุณโคตรเก่งเลยอะ ตาไม่รู้นะคะว่าคนที่มาดู random เนี้ย คุณขอบคุณตัวเองด้วยหรือเปล่า เป็นประจำหรือเปล่า หรือ พูดเชิงบวกกับตัวเองด้วยหรือเปล่า แต่ตารู้สึกว่าระดับพลังงานของคุณ คุณเข้าใจในสิ่งที่ตาพูด คุณคือคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง คุณเติบโตจากวันก่อนๆ จากปีก่อนๆมาแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นอย่างที่ตาบอกก็คือว่า ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา สนามควอนตัมก็คือว่าเวลาที่เราเชื่อว่าเราได้รับอะไรอะค่ะ มันสามารถยืดออกหรือหดได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าพลังงานที่เข้มข้นของคุณ ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องอะไรอะ มันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะคะ อืม โอ้โห ขนลุกอะ กำลังจะบอกตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นสำรับว่า The World สำรับนี้มีสองใบ แล้วไพ่ก็ขนลุกเนี่ย ขนลุกจริงๆ แล้วไพ่ก็ออกมาบอก อืม น้องตาไม่พูดค่ะ น้องตาไม่ยอมพูดนะคะ ไพ่ก็เลยออกมาบอกว่า คุณคือ The World ของตัวเองจริงๆนะ คุณคือ Creator คุณคือผู้สร้างโลกของตัวเองว่าต่อไปเนี้ย คุณจะมีโลกแบบไหนอะค่ะ คุณอยากจะเป็นอะไรอะ คุณสร้างมันได้เสมอเสมอ ตาก็อยากจะย้ำในเรื่องนี้อยู่ตลอดว่าบางเรื่องทุกเรื่องในชีวิตอะค่ะ มันคือเรื่องสมมุติ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องสมมุติอะ เราก็สมมุติได้ใช่ไหมว่าโลกใบนี้คือของเรา เราโอบกอด เราสำนึกในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อให้เรามีสิ่งที่เยอะกว่าเดิม อืม ไม่รู้ว่าเล่าเรื่องนี้ไปหรือยัง ก็คือว่า ตอนนี้เรามีทั้งอินเทอร์เน็ต มีบ้านที่เราอยู่ มีเครื่องปรับอากาศที่เราใช้ มี Wi-Fi ใช่ไหม ทั้งๆที่กษัตริย์อะทุกคน แต่ก่อนอะ แต่ก่อนเลยยุคแต่ก่อนอะ เขายังไม่เคยสบายเท่าพวกเราในวันนี้เลยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเราอยากมีมากกว่านี้ แต่จริงๆที่เรามีอยู่อะ เราควรจะสำนึกรู้คุณตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ว่าเออ เราขอบคุณนะ ที่วันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตนะ เราขอบคุณ YouTube นะ ที่เราได้ดูความรู้ หรือได้ความรู้บางอย่างไปแก้ปัญหา ขอบคุณทุกๆคนที่ฉันได้ดูคลิปนะ ขอบคุณได้ทุกอย่างเลยทุกคนในโลกเนี้ย แต่เราไปคิดและบอกกับตัวเองเสมอ ส่วนใหญ่อะนะคะ ว่าจักรวาลไม่มีความมั่งคั่งหรอก เราจะต้องแย่งกัน เศรษฐกิจมันไม่ดี เราก็เลยจะไม่มีเงินมากกว่านี้ ซึ่งหลายๆคนนะคะ คนที่เขาปลดล็อกไปแล้วอะ เขาไม่ได้คิดถึงว่าเออ การเมืองเป็นแบบไหน เศรษฐกิจเป็นอย่างไร โลกจะเปลี่ยนไปยังไง อันเนี้ยเราต้องรู้เท่าทันอยู่แล้วค่ะ แต่เราไม่ไปรับว่าความเชื่อที่แบบ เพราะเศรษฐกิจไม่ดี ธุรกิจฉันก็เลยไม่ดี มันเป็นเพราะเราเชื่อ มันเป็นเพราะพลังงานของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณคือ The World ให้กับตัวเองและให้กับคนอื่นด้วย จงสร้างโลกที่เป็นของคุณเองอย่างต่อเนื่องและในทุกวัน เห็นภาพตัวเองเป็นแบบไหนในอนาคต คุณจะเจอและจะพบว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครบอกว่าจะได้ไปต่างประเทศไหมคะเนี่ย ไพ่ย้ำออกมาว่าไปจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าบางคน ที่ยังไม่ได้รับเอกสารอนุมัติหรือยังไม่ได้ไปอ่ะ อันเนี้ยต้องลองถามความรู้สึกตัวเองจริงๆอะค่ะว่า เฮ้ย ฉันติดเรื่องอะไรอะ หรือฉันยังไม่เชื่อว่าฉันจะได้ไป หรือฉันยังมีความเอะอ๋อสงสัยอะไรหรือเปล่า นั่นเองนะคะ เก่งมากอะ ราชาไม้เท้า น้องตาจะอ่านชื่อตามที่เขาพิมพ์มานะคะ เป็น leadership มีความเป็น leadership เป็นคนที่พิชิตปัญหาได้ทุกอย่าง เก่งเรื่องกลยุทธ์ เก่งเรื่องวางแผน บางคนเก่งเรื่องสถิติ เอาอยู่ กับทุกสถานการณ์ เป็นหัวหน้างานก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ยิ่งดี ธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้ นะคะ โรงเหล็ก โรงไม้ หรือธุรกิจที่เป็นแบบ อะไรก็ได้ที่คุณแบบ เออ ฉันอยากจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งอะ ฉันเบื่องานประจำแล้วนะ ฉันอยากจะไปเที่ยวบ้างโดยที่ไม่อยากจะลาหยุดแล้วอะ ใครมีปัญหาเรื่องวันลาหยุดบ้างคะทุกคน คนที่ทำงานประจำนะ มาบอกน้องตาสิว่า มีปัญหาเหมือนน้องตาไหม หยุดทีไรมีปัญหาทุกทีทุกคน อันนี้ไม่ได้บอกว่าทำงานที่ไหน แต่ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ เวลาที่หยุด เพื่อนในทีมอะ อย่าหยุดทับกันนะ เราหยุดเพื่อนอีกคนหยุดไม่ได้ หรือ อย่าหยุดวันศุกร์หรือวันจันทร์นะ หรืออย่าหยุดต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะ อะไรแบบนี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ มาพิมพ์เล่าให้ตาฟังได้นะคะ อืม เนี่ย เก่งจะตาย The Magician อ่านภาษาไทยไปเลย คุณมีพรสวรรค์ทุกด้านเลย เป็นคนมากความสามารถ ทำไมจะทำอะไรแล้ว ทำไมจะทำอะไรแล้วไม่เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตที่จะเป็นเงินเป็นทอง ชีวิตที่จะมีความเขียวชอุ่ม ของธรรมชาติอยู่ด้วยกัน ชีวิตที่จะสร้างสรรค์ผลงานเปล่งแสงของตัวเองออกมา เนี่ย อืม ไพ่พิเศษเหรอ อ๋อ สเตรนจ์ โอ้โห กล้าเผชิญหน้า มีความกล้าหาญอดทน เป็นคนมีสติ เหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้างานชัดๆเลยทุกคน สมหวังดังใจจ้า ราชินีถือเหรียญ ใต้สำรับคือ The Hierophant น่ะทุกคน กดกระดิ่ง ละเอียดรอบคอบ เป็นคนจริงใจ เป็นคนปลอดภัยไว้ก่อน บางคนเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้กับคนอื่น อันนี้ตาก็ว่าดีค่ะ แต่ในมุมนึงอะค่ะ ถ้าคุณเก็บความรู้สึกที่ไม่ดีไว้กับตัวเยอะๆอะค่ะ มันอาจจะมีสัญญาณของร่างกายบางอย่างบอกว่า จะต้องปล่อยมันออกมาบ้างนะ ให้กับคนที่ไม่ตัดสินคุณ ให้กับคนที่ เขารับฟังคุณน่ะ อืม ลองปล่อยบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า อืม ไม่กล้าคุยกับคนนี้เลยอะ กลัวว่าเขาจะเอาเรื่องของคุณไปนินทาค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตารู้สึกว่าคุณมีเซนส์อยู่แล้วว่าคุณจะคุยกับใคร นะคะ คนไหนที่จะรับฟังคุณได้บ้าง คนไหนที่จะระบายได้ คุณรู้อยู่แล้ว คุณน่ะเก่งรอบด้านด้วยซ้ำไป แต่แต่ก่อนนะคะ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ตาเห็น เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะเป็นคุณครูได้ คุณจะให้คำแนะนำกับคนอื่นได้นะคะ รวมถึงอ่ะ มีคนศรัทธาในตัวของคุณด้วย สำหรับบางคนที่อาจจะเป็นครูเป็นอาจารย์ ตาก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ รวมถึงคุณหมอดูด้วยนะคะ เพราะการเป็นหมอดูอะค่ะ ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่ว่าเราจะแปลสารหรือว่าเยียวยาผู้คนในมุมไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเหมาะกับการเป็น Light Worker หรือ Star Seed อยู่แล้วอะค่ะ เก่งอยู่แล้วนะคะ เรื่องที่คุณจะสมหวังในเร็วนี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ การที่อยู่คนเดียวมาตลอด เป็นโสดมาตลอด กำลังจะได้พบเจอคู่ในสถานที่ที่คุณไปเที่ยวหรือเดินทาง บางคนจะได้รับสิ่งที่มีอยู่ตอนเนี้ย มากกว่าเดิม เพราะคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีได้แล้วด้วยซ้ำไป จากสิ่งที่ตามองเห็น กำลังจะได้รับความสุขแบบสุขๆ แบบสุขแบบสุดยอดนะคะ รวมถึง อืม มีเพื่อนที่ดีด้วย การเงินก็จะมั่นคงมากขึ้น แล้วก็จะได้ไปต่างประเทศด้วยสำหรับบางคนที่ปรารถนาจะไป เรื่องการเงินก็ ไม่ต้องคิดเยอะ เงินวิ่งหาคนมีความสุข เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องรองของคุณไปแล้วค่ะ จากสิ่งที่ตารู้สึกนะ คุณมีหุ้นส่วนที่ดี มีเพื่อนที่ดี รวมถึงตัวของคุณเองอ่ะ คุณบอกรักตัวเองได้ รวมถึงบอกตัวเองเสมอว่า ไม่เป็นไรเว้ย เอาใหม่ เก่งมากๆ เอาละค่ะ แล้ว ไพ่สำรับนี้อยากบอกคุณว่าอะไรคะ อุ้ย เจอคู่หรือเปล่า ใครจะมั่นหมายจ๊ะ Congratulation นะคะ หรือคุณไปสัญญากับใครไว้เนี่ย คำสัญญานั้นมันจะมีสัญญาณบางอย่างมาบอกว่ารับทราบแล้วนะจ๊ะ เนี่ย เคยสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป แต่กำลังจะได้รับกลับมามากกว่าจ้า ซื้อบ้าน ฉันซื้อรถ ฉันไปลงทุนกับความมั่งคั่ง เนี่ย บางคนเป็นอาจารย์นะคะ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นความสำเร็จอยู่ใกล้ แค่คิดถึงมันเยอะๆ เท่านั้นเองค่ะ สุดจะว้าว ตารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกทุกข์ใจอะค่ะ ที่คุณสูญเสียไปอะ ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรนะ คุณน่ะสร้างมันใหม่ได้เยอะกว่า มันก็แค่สิ่งที่เราจะต้องเสียไป บางคนอาจจะไม่ได้สูญเสียทางเรื่องของการเงิน แต่เป็นสูญเสียคุณสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ หรือผู้คนบางคนก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาได้เดินทางในเส้นทางใหม่แล้ว คุณก็แค่ปล่อยให้เขาได้ไปนะคะ อืม รวมถึงตารู้สึกว่าคุณกำลังจะสำเร็จตรงตามเป้าหมาย กำลังจะบรรลุผลในบางเรื่องแน่นอนจ้า แล้วให้ไพ่จักรวาลบอกกับคุณเพิ่มเติมนะคะ ลงมือวางแผนและทำค่ะ เรื่องนี้ก็คือ เรามีหน้าที่เป็นคนสร้างใช่ไหมคะ คิดและลงมือทำ ส่วนคนที่จะมา support คุณนั่นคือเรื่องของโลกและจักรวาล นั่นเองนะคะ โหยขนลุกอะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> เดทเมื่อกี้ใช่ไหม แล้ว transformation ก็ออกมาว่า จะจบจากบางอย่างและเริ่มต้นจากบางอย่างอะ แต่ก่อนคุณอาจจะเคยโดนครอบงำมาด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นค่าตัวเองก็ได้นะคะ เช่นความสุขของฉันไปอยู่ที่คนอื่น อย่างเงี้ย แต่คุณกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ คุณกำลังจะมีชีวิตที่ Family Friend and Guide อ่ะ ถูกผลักดันด้วยคณะทูต แห่งจิตวิญญาณจ้า ถูกผลักดันด้วยครอบครัว แห่งจิตวิญญาณเพื่อไปในเส้นทางที่ถูกต้องมากขึ้น นั่นเองค่ะ จบด้วยไพ่นางฟ้าจ้ะ นางฟ้าอยากบอกว่าอะไรคะ Opportunity The situation will improve. Take action ค่ะ และใต้สำรับ Let go ค่ะ อืม กำลังจะมีโอกาสบางอย่างโปรยปรายมาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นมันแสดงว่าคุณน่ะ ไม่ได้คาดหวังแล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ จะมาเมื่อไหร่ก็มาเถอะ <laughs> สถานการณ์บางอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณกำลังลงมือทำอะค่ะ เหมือนใบนี้เลยเนาะ มันกำลังจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ พุ่งทะยานมากขึ้นกว่าเก่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ แม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะคะ แต่น้องตายินดีมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในจุดเล็กๆนั้น ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในชีวิตได้ ตารักทุกคนแบบไร้เงื่อนไขเสมอ เพราะฉะนั้นส่งมอบความรักคำทำนายที่ดีให้กับทุกคนนะคะ มารับคำทำนายไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ